ขันแข้งขันขา
นี่ครับ
โอ้ย
หลังจากที่ เราปัดผ้าแล้ว
ฮะ
วอกในนี้เขา
ไม่มีลูกค่อยไปซื้อ
อันนี้ปัดผ้าแล้วนะ ต่อจากเมื่อกี้นี้ มันอยู่ที่เราทำทีแรกด้วยนะมันก็จะใส่นะ อันนี้ ข้อเสียผมลืมลบรอยดินสอเช่น มันจะมีติดดำๆหน่อยเห็นไหม ผมลบแล้วแหละแต่ว่ามันลบไม่หมดนี่ผมลืม ไม่เป็นไรหรอก ติดหน่อย มัน เนี่ยพอเราขัดเสร็จเรียบร้อยมันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่างานยังไม่เต็มร้อยนะแต่ก็ ห้อยไปได้ไม่น่าเกลียดนะผมว่างานผมก็ งานทำมือทุกอย่างนะ ขึ้นมือทุกอย่าง ไม่ได้มีเครื่องกดปั๊มดันผมก็ดันโน้นด้วยน้ำยา แต่ผมคิดว่าพี่ๆที่เลี่ยมเป็นอยู่แล้วคงจะ เป็นอยู่แล้ว นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากครับ